เดี๋ยวพาไปชมนะครับร้านที่เขาขายนี่โซนที่เป็นอาหารเลยนะ นี่กับข้าวเพียบ มีร้านขายร้านนี้เขาขายขนมหวานนะครับ แล้วก็ในเนี้ยเขาขายพวกนี้เยอะนะ ขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเยอะ ครับ พระที่นี่นะครับ
ใช่ใช่ครับ
จะเข้าวัดประมาณสิบโมงเช้า
ใช่ใช่ใช่สิบโมงก็ไปแล้วครับครับครับ
อ่าประมาณสิบโมงเช้า
ครับครับ
ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ข้าวแกง เมื่อวานเรามากินร้านนี้ วันนี้ของร้านนี้เต็มเลยอ่ะ
เมื่อวานไม่ได้ขายนะ
เออเมื่อวาน ของนี้เต็มเลย เออแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี ที่หลายร้านนะตรงเนี้ย นะครับโซนนี้นะร้านนี้ก็ขายขนมจีน ก็เป็นแบบนี้ขนมจีน
อือฮึ
ก็มีน้ำยาขนมจีนด้วย นะ วันนี้ขายหมดไวนะ นี่นี่ นี่เห็นไหมเป็นชุดอย่างนี้นะครับชุดนี้ขายกี่บาทอ่ะ ห้าสิบอ่ะ เอาสามสิบบาท
อ๋อ
เฮ้ยถูกด้วย นะครับ ร้านนี้ขายขนมจีนร้านนี้ขายก๋วยเตี๋ยว อ้าว ร้านนี้ตรงนี้ขายตรงนี้หายไปไหนแล้ว ขายเป็นชุดยังไงแกนะ เมื่อวานจะขายก๋วยจั๊บเลยขายก๋วยเตี๋ยวเลยวันนี้ขายตีชุดเท่าไหร่แล้ว แสดงว่าแม่ค้าไม่มา ครับเป็นร้านที่คนคนเยอะๆนี่ดูหน่อย ร้านอาหารตามสั่งเขาก็ผัด อาหารตามสั่งเขาก็ผัดผัดผัดเลย แล้วเมื่อวานก็ไปดูแค่ผัดเลย แล้วก็ชอบของฝากที่นี่ใหญ่ๆมาก เบลอเลย ใหญ่มาก ใหญ่มากนะบอกให้แต่แล้วก็จะแบบเอ้ยใหญ่จริง
ตีหัวแตก
ร้านนี้ร้านนี้
<laughs> คนเยอะ
มีอุปกรณ์ อ c เซสซอรี่เยอะมาก นะมีไส้ด้วยมีอะไรมีตับด้วย
อ่า
สงสัยจะได้กินร้านนี้แหละดูทรงแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่มันหาที่กินยาก เนี่ยวันนั้นเราไปกินไซส์นี้ ขออนุญาตนะครับ โอ้แข็งมาก
แล้วจับเขาหนัก แข็งด้วย
นี่ดูอันนี้อันนี้ ขออนุญาตขอใส่อะไรไม่ได้
<laughs> ทำหน้าด้วยเอาหน้าด้วย ชอบชอบ
ใจมาก
ชอบ
ใจมากใจมาก เนี่ยแม่ค้าใจดี นะฮะแล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบเขาเคลือบน้ำตาลนะครับ ก็เป็นแบบนี้แหละแต่เขามาเคลือบน้ำตาลสามารถกินได้เลยมันหวานเลยใช่ไหม นะ มันก็จะเป็นแบบนี้เป็นไส้พวกหมูหยอง นะครับ ไม่ได้เอาไม้มาปะโท อุตส่าห์ซื้อมาไม่ได้เอามาซะงั้น
อืม
นะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพวกของคาวนะครับเป็นพวกของสดละ ดูเนี่ยหายไปดูเนี่ย เนี่ยดูร้านนี้ดิ ลูกค้าเยอะนะร้านเนี่ย อ๋อเขามีนั่งสองโซนเว้ยโซนเนี้ยโซนนี้ก็ได้แล้วก็ตรงโซนนั้น
อืม
โซนนี้ก็ได้ตรงนี้มีสองโซนเนี่ย นี่แหละสตรีทฟู้ดของแท้
อืม
เครื่องเคียงเครื่องอุ๊ยเครื่องปรุงก็เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมก็จะมีเต้าเจี้ยวนะครับแล้วมีเต้าเจี้ยวมี มีเต้าเจี้ยวมีพริก มีพริกดองพริกสดเนี่ยนะ ซอสพริก นะครับ แล้วก็จะมีพริกดองเป็นอย่างนี้ เป็นพริกป่นหรือพริก บดพริกบดพริกบดพริกบดอ่านะครับ
ต้ม อ๋อ
คือสารพัดพริกอะที่เนี่ย
option เยอะ
ของกันเยอะจริงๆแล้วคนที่นี่ก็ใส่กันหมดเลยนะ
อ่ะ
ใส่ทุกอย่างจริง
มะนาวมะนาว
เออ นั่นน่ะซอสอะไรก็มาแล้วนั่นน่ะไอ้ซอส ซอสนั่นน่ะมามามาเพิ่มส่งเสริมมาเพิ่มนี่ไง
อ่า
นี่ซอสเนี่ยซอสเนี่ยซอสนะพี่นะ อันเนี้ย เฮ้ยนี่มีซอสแบบหนึ่งไม่เคยเห็น เป็นซอสถั่วเหลืองแต่ว่า
อืม
มันจะมีความเป็นเกรวี่หน่อย
อืม
เป็นหนืดๆนิดนึง
อ๋อ
นะ
นั่งไหมนั่งไหม
นั่งดินั่งดินั่งดิ
อ๋อ
เอาโอเคจัดไป มาถึงเวลาเราต้องกินแล้ว
ปิดก่อนไหม
กินไปเลย